สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้ เราจะมา ติวเข้ม เติมเต็มความรู้ในวิชาทักษะการเรียนรู้ทร31001 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยนางสาวปองทิพย์ ลิ่มสุวรรณครูกศน.ตำบลบ้านสวนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ ไปเริ่มกันเลยนะคะ ข้อ1นะคะ กิจกรรมในข้อใดส่งเสริมการพัฒนาทักษะในการแสวงหาความรู้ของผู้เรียนมากที่สุดนะคะก การทำการบ้าน ข การทำใบงาน ค การทำโครงงานงงูการทำการทดลอง ข้อนี้ตอบการทำโครงงานนะคะนักศึกษาข้อ2นะคะ จากคำกล่าวที่ว่าครูควรสอนวิธีหาปลาให้แก่ผู้เรียน เป็นการเน้นให้ครูผู้สอนเกิดการเรียนรู้ในเรื่องใดนะคะกไก่ทักษะกระบวนการขไข่การเห็นคุณค่าคควายการนำไปใช้งองูความรู้นะคะ ข้อนี้ตอบ ทักษะกระบวนการนะคะ โดยที่ว่ากระบวนการเรียนรู้คือแนวทางการดำเนินการเรียนการสอน ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มีขั้นตอนเป็นลำดับที่ช่วยให้การเรียนรู้มีประสิทธิภาพทั้งกลุ่มใหญ่และกลุ่มย่อย รายบุคคลและนำไปสู่ความสำเร็จตามจุดประสงค์โดยใช้ทรัพยากรและเวลาน้อยที่สุดนะคะ ต่อไปข้อ3นะคะ องค์ประกอบที่สำคัญของการวางแผนคืออะไรนะคะกไก่คือการระบุวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนขอไข่การทำกิจกรรมขอควายการคาดการณ์ถึงความสำเร็จในอนาคตงองูการดำเนินการตามแผน นะคะ ข้อนี้ตอบข้อคอควายการคาดการณ์ถึงความสำเร็จในอนาคต ค่ะองค์ประกอบที่สำคัญของการวางแผนก็คืออะไรนะคะคือ 1. จุดมุ่งหมายนะคะ 2. วิธีการ 3. ทรัพยากร 4. การนำไปใช้ 5. การควบคุม นะคะ อันนี้ก็คือองค์ประกอบที่สำคัญของการวางแผน ต่อไปข้อ 4 นะคะคำกล่าวว่าการจัดการศึกษาของไทยควรมีลักษณะเป็นบวรคำดังกล่าวมีความหมายตรงกับข้อใดนะคะข้อไก่ก็คือการจัดการศึกษาต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างโรงเรียนบ้านและวัด ขอไข่การจัดการศึกษาต้องเริ่มต้นด้วยคุณธรรมจริยธรรมมากกว่าความรู้คอควาย การจัดการศึกษาควรให้ความรู้พร้อมกับการพัฒนาทักษะอาชีพและคุณธรรมงองู การจัดการศึกษาต้องพัฒนาบ้านวัดและโรงเรียนไปพร้อมๆกัน ข้อนี้นะคะ ตอบกอไก่ ก็คือการจัดการศึกษาต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างโรงเรียนบ้าน และวัดนะคะ หลักการบริหารและแนวทางจัดการศึกษาในรูปแบบ บ้านวัดโรงเรียนหรือบวรนะคะ เป็นแนวคิดในเรื่องการจัดการศึกษาโดยองค์กร ในชุมชนมีส่วนร่วมเป็นแนวคิดที่อยู่คู่กับสังคมไทยมานาน การบริหารจัดการศึกษาโดยความร่วมมือระหว่างวัดโรงเรียน เรียกว่าบวร นะคะ อ้าวต่อไปนะคะ ข้อ 5 การเรียนรู้คืออะไรนะคะ ไก่นะคะ การอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นนะคะขอไข่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอันเนื่องจากการเรียนการสอนนะคะขอควายนะคะ ความรู้ความจำและความเข้าใจนะคะงองู กระบวนการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอันเนื่องจากประสบการณ์นะคะ การเรียนรู้นะคะ เราก็จะมาดูว่าการเรียนรู้คืออะไร การเรียนรู้ก็จะหมายถึงการได้รับความรู้พฤติกรรมทักษะคุณค่าและความพึงพอใจที่เป็นสิ่งแปลกใหม่ หรือปรับปรุงสิ่งที่มีอยู่และอาจเกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์สารสนเทศชนิดต่างๆ ข้อ 6 นะคะ การสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางจะยึดหลักกระบวนการในข้อใดนะคะกอไก่กระบวนการคิดขอไข่กระบวนการทำงานคอควายกระบวนการประเมินผล งองูถูกทั้งข้อกอและข้อ ขอไข่นะคะ ข้อนี้คำตอบที่ถูกคือข้ององูนะคะ คือถูกทั้งข้อกอและข้อขอนะคะ ก็คือกระบวนการคิดและกระบวนการทำงานนะคะ ข้อ 7 นะคะ ข้อใด สกัดกั้นความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของผู้เรียนนะคะข้อไก่ความเข้มงวดขอไข่ความยืดหยุ่นขอควายการให้อิสระเสรีงองูการระดมพลังสมอง ข้อนี้นะคะ เราจะตอบ กอไก่ความเข้มงวดนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ก็คือจะมีลักษณะสำคัญ3ประการก็คือ 1 เป็นความคิดประดิษฐ์หรือการทำสิ่งที่แปลกใหม่เป็นผลงานที่ริเริ่มเองไม่มีตัวอย่าง ไว้ให้ มีประโยชน์มีคุณค่านะคะ ข้อ 2 นะคะ เป็นความคิดหรือการกระทำที่แก้ปัญหาได้โดยสามารถ มองหาทางเลือกหลายทิศทางในการแก้ปัญหานะคะ ส่วนข้อ 3 นะคะ เป็นการคิดริเริ่มที่แสดงออกอย่างมีหลักเกณฑ์ มีความคงทนและสามารถดัดแปลงพัฒนาไปจนถึงจุดที่สมบูรณ์ได้นะคะ ต่อไปข้อ 8 นะคะ ข้อใดจัดว่าเป็นหัวใจของการศึกษานะคะกอไก่ก็คือหลักสูตรขอไข่แบบเรียนคอควายวิธีการสอนงองูถูทั้งข้อกอและข้อขอนะคะ ข้อนี้ก็คือตอบข้ององูนะคะ คือ หลักสูตรและก็แบบเรียนนะคะ คือหัวใจของการศึกษานะคะ ต่อไปข้อ 9 นะคะ ตามองค์ประกอบของการเรียนรู้ขั้นตอนใดสำคัญที่สุดนะคะกอไก่ความพร้อมขอไข่จุดประสงค์คอควายการตอบสนองงองูผลต่อเนื่อง ข้อนี้ตอบความพร้อมนะคะนักศึกษา องค์ประกอบของการเรียนรู้ก็คือ 1 นะคะ การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ 2 การสร้างความรู้ร่วมกัน 3 การนำเสนอความรู้ 4 การประยุกต์ใช้หรือลงมือปฏิบัติ ข้อ 10 นะคะ มาตรฐานการเรียนรู้ของสาระการเรียนรู้หมายถึงอะไรนะคะกอไก่ระดับความสามารถของผู้เรียนเมื่อเรียนจบ ขอไข่ผลการเรียนรู้ที่ต้องการให้เกิดขึ้นในตัวของผู้เรียนคอควายผลการพัฒนาหลังจากที่ได้รับการศึกษา งองูคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมที่ต้องการให้เกิดขึ้นในตัวผู้เรียน ข้อนี้ตอบขอไข่ผลการเรียนรู้ที่ต้องการให้เกิดขึ้นในตัวผู้เรียน มาตรฐานการเรียนรู้คือเป้าหมายสำคัญต่อการพัฒนาผู้เรียน โดยระบุสิ่งที่ผู้เรียนควรรู้และปฏิบัติได้ มีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์นะคะ ข้อ 11 นะคะ สุจิปุริเป็นการเรียนรู้ชนิดใดนะคะกอไก่การเรียนรู้ทางมอเตอร์ขอไข่การเรียนรู้ทางสังคมคอควายการเรียนรู้ทางวจนภาษางองูการเรียนรู้โดยการรับรู้นะคะข้อนี้ก็ตอบข้อคอควายนะคะ การเรียนรู้ทางวจนภาษานะคะ เรามาดูความหมายของสุจิปุริกันสักนิดนะคะ สุจิปุริก็คือย่อมาจากหัวใจนักปราชญ์ประกอบด้วยสุจิปุริคือสุย่อมาจากสุตตะคือการฟัง จิย่อมาจากจิตตะคือการคิด ปุย่อมาจากปุจฉาคือการถามและลิย่อมาจากลิขิตคือการเขียนทั้งสุจิปุริ ต่างเป็นแนวทางที่ทำให้ผู้ปฏิบัติเกิดผลและผู้มีความรู้ความสามารถ ข้อ 12 นะคะ ครูที่มีคุณภาพต้องมีองค์ประกอบด้านใด กอไก่ แน่นในเนื้อหาและเชี่ยวชาญการสอนนะคะ ขอไข่ มีคุณธรรม คอควาย ใจดี งองู ประสบการณ์การสอนมากนะคะ ข้อนี้นะคะเราจะตอบว่ากอไก่ แน่นในเนื้อหาและเชี่ยวชาญการสอนนะคะ ลักษณะของครูที่ดีก็คือ 1. ความรู้ดี วิชาการ วิชาครู ข้อ 2 นะคะ การสอนดี มีความสามารถในการถ่ายทอด มีจิตวิทยาที่ดี มีหลักและเทคนิคการสอนที่ดีนะคะ ข้อ 3 ความประพฤติดี เป็นแบบอย่างทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ข้อ 4 นะคะ การปกครองที่ดี รู้จักบังคับบัญชา และอบรมสั่งสอนกล่อมเกลาให้เป็นคนดี ข้อ 5 นะคะ สุขภาพดี การดูแลสุขภาพอนามัยออกกำลังกายอยู่เสมอนะคะ อันนี้คือลักษณะของครูที่ดีนะคะ เรามาถึงข้อ 13 กันแล้วนะคะ 13 ข้อใดเป็นคำถามที่ผู้ตอบต้องใช้ความสามารถในการจำแนกแยกแยะนะคะกอไก่ส่วนประกอบของก๋วยเตี๋ยวผัดไทยมีอะไรบ้างนะคะขอไข่เครื่องปรุงรสก๋วยเตี๋ยวผัดไทยมีอะไรบ้าง คอควายก๋วยเตี๋ยวผัดไทยเกิดขึ้นได้อย่างไรงองูจะทำก๋วยเตี๋ยวผัดไทยได้อย่างไรนะคะ ข้อนี้นะคะ ก็คือตอบข้อกอไก่คือส่วนประกอบของก๋วยเตี๋ยวผัดไทยมีอะไรบ้างนะคะ ต่อไปนะคะข้อ 14 เรื่องใดต่อไปนี้ไม่อยู่ภายใต้หัวข้อวิธีการดำเนินการวิจัยนะคะกอไก่เครื่องมือขอไข่ขอบเขตการวิจัยคอควาย ประชากรกลุ่มตัวอย่างงองูวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล ข้อนี้นะคะตอบว่าขอไข่ขอบเขตการวิจัย ข้อ 15 นะคะ การทำวิจัยควรทำกิจกรรมข้อใดเป็นอันดับแรกนะคะกอไก่ก็คือการวางแผนการวิจัยขอไข่การเขียนโครงการวิจัยคอควายเตรียมเงินคนที่จะช่วยทำการวิจัยงองูศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ ข้อนี้ขั้นตอนแรกเลยเราก็ต้องมีการวางแผนก่อนการทำการวิจัยนะคะ ว่าการทำวิจัยควรทำกิจกรรมข้อใดเป็นอันดับแรกนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือการวางแผนการวิจัย ข้อ 2 ก็คือกำหนดหัวข้อปัญหางานวิจัย ข้อ 3 กำหนดวัตถุประสงค์งานวิจัย ข้อ 4 ตั้งกรอบแนวคิดของงานวิจัย ข้อ 5 เก็บข้อมูลงานวิจัย ข้อ 6 วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากการเก็บข้อมูล ข้อ 7 แปลผลการวิจัย ข้อ 8 เสนอแนะผลการวิจัย ข้อ 9 เขียนเอกสารอ้างอิง ข้อ 10 เผยแพร่ผลการวิจัยนะคะค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการติวเข้มวิชา ทักษะการเรียนรู้ระดับม.ปลายนะคะครูก็หวังว่า ในวันนี้นักศึกษาสามารถนำความรู้ที่ได้รับ ไปทบทวนและสามารถทำข้อสอบปลายภาคได้สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ